สวัสดีครับผม วันนี้ไปได้มานะฮะ ก็เก่าๆเลยพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะฮะ เนื้อดินและเหรียญเสมานะครับ ก็ไปได้มาก็เต็มที่แล้วครับ มีหน้ามีตาชัด <coughs> ต้องขอบคุณท่านๆที่เก็บสะสมแล้วนำมาแบ่งปันให้นะครับ เนี่ยหน้าตาชัดเจนนะครับ ด้านหน้ายังชัดนะครับ ตามรอยเส้นรอยอะไรเลย นี่ฮะ <coughs> อ่ามีตำหนิบ้างนิดหน่อย แต่ผมที่ชอบเลยก็คือเนื้อดินมีสององค์นี้นะครับ ที่มีคราบปวกคราบอะไรนี้ ผมดูว่าเก่าและคลาสสิกดีนะครับ นี่ครับ ก็คือเมื่อวานได้แกะแล้วมันก็มีหลุดมีอะไรบ้าง มีคราบปวกคราบดินนะฮะ ผมชอบตรงนี้ว่าคลาสสิกดีนะฮะนี่ครับ นี่เป็นจีวรเรียบนะครับ ส่วนองค์ที่เหลือนี่ก็จะมีหน้ามีตานะครับ มีหน้ามีตานี่บอกเลย หายากนะครับ อันนี้พอมีหน้ามีตาเนาะปึ๊บอันนี้พอเห็นหน้าเห็นตานะครับอ่าตอนนี้มีนะครับ ใครสนใจแบ่งปันก็สนใจอยากได้ไปนะครับ บอกได้นะครับ เหรียญละสี่ร้อยนะครับ นี่หมดนี่เหรียญละสี่ร้อยรวมส่งทั่วประเทศนะครับ นี่ฮะ มีทั้งเสมาทั้งเนื้อดินเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ